อำเภอโพตากร่วมกับทุกภาคส่วนจัดงานสมโภชปู่หลุบและของดีอำเภอโพตาก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ลานอเนกประสงค์ข้างที่ว่าการอำเภอโพตากจังหวัดหนองคาย นายกิตติคุณบุตรคุณปลัดจังหวัดหนองคาย เป็นประธานเปิดงานสมโภชปู่หลุบและของดีอำเภอโพตาก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งอำเภอโพตากได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการ ภาคเอกชน และพ่อค้าประชาชนจัดให้มีขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายทักษิณสุวรรณศรีปลัดอาวุโส รักษาราชการแทนนายอำเภอโพตากกล่าวว่า อำเภอโพตากได้ร่วมกับทุกภาคส่วนจัดงานขึ้นตามความเชื่อของพื้นถิ่นที่มีต่อปู่หลุบ เป็นฮีตคองความเชื่อที่เป็นอัตลักษณ์ที่ได้มีการสืบสานกันมาเป็นเวลานาน ในการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ เลื่อมใสศรัทธาตามความเชื่อของชาวอำเภอโพตาก ซึ่งบริเวณสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ทำบุญบวงสรวงเลี้ยงบ้านมาตั้งแต่สมัยโบราณ รวมทั้งเป็นการเปิดพื้นที่ในการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ และสืบสานวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวไทยพวน การจัดงานครั้งนี้เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้นำสินค้ามาจำหน่ายเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมของอำเภอโพตาก เป็นการเผยแพร่ประเพณีวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดให้เป็นที่รู้จัก ให้ประชาชนได้พักผ่อนหย่อนใจ หลังจากเสร็จสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยว